สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวย คลิปนี้นะคะต้อยจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กขนาด 2 ไร่ค่ะ เป็นที่ดินสวยทำเลดีนะคะโฉนดครุฑแดงค่ะ ด้านหน้าของที่ดินเนี่ยจะติดกับถนนลาดยางนะคะ และด้านข้างก็ติดกับถนนคอนกรีตด้วย ได้วิวเขาหลวงค่ะ อยู่ในที่ชุมชนนะคะ มีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านค่ะ หากจะซื้อเก็บไว้เอามาปลูกบ้านทำกิจการหรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ไม่ขาดทุนแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลยค่ะ แนวเขตด้านหน้านะคะท่านผู้ชม จากแนวป่าตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะ ประมาณมุมแนวป่านี้นะคะ ไปจนถึง สามแยกตรงนี้ ตรงเสาไฟฟ้าต้นนี้ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะติดถนนประมาณ 35 เมตรนะคะ จะหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเขาหลวงนะคะ ฝั่งตรงข้าม ส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นทิศเหนือค่ะท่านผู้ชม จะลึกเข้าไปประมาณ 65 เมตร ดูประมาณแนวป่าเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งที่อยู่ทางทิศใต้นะคะ ต้นไม้ด้านในก็มีหลายต้นเลยนะคะท่านผู้ชม ส่วนมากจะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ เป็นพวกมะม่วง มะขาม สะเดา มีขนุนด้วยนะคะ ที่อยู่ด้านใน ตรงนี้จะเป็น มุมด้านหน้าฝั่งทางด้านขวาหรือทางทิศใต้นะคะ จะติดกับถนนคอนกรีตค่ะ ฝั่งทางนี้ค่ะ จะลึกเข้าไปประมาณ 75 เมตรนะคะ ไปจนประมาณเสาไฟฟ้าต้นนี้นะคะ ต้นไม้เนี่ยจะมีทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ฝั่งทาง ด้านซ้ายของที่ดินนะคะ จะแน่นหน่อย ส่วนทางฝั่งขวา ทางด้านขวาเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่โล่งนะคะ เป็นที่เตียนก็จะเป็นนา เมื่อก่อนเนี่ยเป็นนานะคะ แนวเขตด้านหลังสังเกต แนวหญ้านี้เลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางนู้นดีกว่า ถนนคอนกรีตเส้นนี้นะคะ สามารถทะลุออกไปที่ตัวอำเภอสว่างอารมณ์ได้นะ ไปเส้นนี้ได้เลยนะคะ หรือจะออกเส้นถนนลาดยางที่อยู่ทางด้านหน้าแปลงก็ได้ นี่ค่ะ แนวเขต ตรงเสาไฟฟ้านี่พอดีเลย นี่ค่ะ แนวเขตด้านหลัง ด้านหลังนะคะ จะกว้างประมาณ 50 เมตร ตามแนวป่านี้นะคะท่านผู้ชม ต้อยแปะภาพมุมสูงไว้ให้ดูนะคะ ดูประกอบกัน ส่วนทางด้านขวาของที่ดินเราก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยาง ถนนดำนะคะ แล้วก็จะได้วิวของเขาหลวงด้วยค่ะ นี่สวยมากค่ะ ทำเลก็ดีนะคะ จะเหมาะไว้สำหรับปลูกบ้านก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ทำธุรกิจกิจการอะไรก็ได้ค่ะ ด้านในที่นะคะท่านผู้ชมมีต้นไม้เยอะมาก ซึ่งเคยเป็นสวนเก่ามาก่อนนะคะ ก็จะมีทั้งต้นมะขาม อย่างต้นนี้ค่ะ ฟอร์มสวยมากๆเลยค่ะ อายุก็น่าจะ 10 ปีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีหลายต้นรวมกันนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าต้นหนึ่งอะ อย่างต้นนี้ค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ ประมาณ 5 คนโอบได้เลยค่ะ มองจากใกล้ๆ มองขึ้นไปข้างบนนะคะ ฟอร์มสวยมาก แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะมี ต้นมะม่วง อย่างเนี้ยเป็นต้นมะม่วงกับสะเดา ส่วนด้านในนี่ก็ จะมีขนุนด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นกระท้อน ที่อยู่ในที่ ก็ค่อนข้างรกนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ในนี้ก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ ข้างในนู้นก็มีมะม่วง ก็จะมีหลายต้นมากๆเลย พื้นที่ส่วนที่เป็นต้นไม้อะค่ะ ก็จะมีเนื้อที่ประมาณไร่กว่านะคะ ประมาณไร่3งาน แล้วก็พื้นที่ที่โล่งๆตรงนี้นะคะ ก็ประมาณงานหนึ่ง ก็จะต่ำกว่าถนนประมาณครึ่งเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งเมตรนะคะ แปลงนี้นะคะขายในราคา 600,000 บาทค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ หรืออยากจะเข้ามาชมที่ดินก็สามารถโทรหรือแอดไลน์ต้อยเข้ามาได้เลยค่ะ จะสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 55 เมตรค่ะ แล้วก็จะใกล้กับอบต.หนองหลวงนะคะ แค่ 2.3 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ถ้าออกไปที่ถนนหลวงแผ่นดินหมายเลข 3456 เนี่ย แค่ 2.9 กิโลเมตรค่ะ ใกล้กับตัวอำเภอสว่างอารมณ์นะคะ 8 กิโลเมตรค่ะ ส่วนตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยนะคะ จะห่างจากตรงนี้ประมาณ 36 กิโลเมตรค่ะ ถ้าหากเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ระยะทางประมาณ 249 กิโลเมตร ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะท่านผู้ชม ยังไงต้อยขอตัวลาไปก่อน ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ